สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้นะคะ โดยดิฉันนางสาวปัทมามีมาก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ซึ่งได้รับมอบหมายจากนางกัญญรัตน์จันกลิ่นนะคะ ประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ได้ให้มาแจ้งข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับงานประกันสังคมให้ได้รับทราบกันนะคะ ค่ะ ในช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ สองพันสิบเก้า ซึ่งเราจะต้องมีการป้องกันตนเองตามมาตรการต่างๆนะคะ เช่น ลด ลดการออกนอกบ้านนะคะ งดการไปที่แออัด หรือว่ามีการใส่แมสทุกครั้งที่เราออกนอกบ้าน มีการเช็ดล้างแอลกอฮอล์ให้ปลอดเชื้อต่างๆนะคะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไข้หวัดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งสำนักงานประกันสังคมนะคะ ขอแจ้งช่องทางในการให้บริการของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ว่าท่านเนี่ยสามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมได้หลายช่องทาง โดยไม่ต้องมาติดต่อสำนักงานประกันสังคมแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีช่องทางต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ติดต่อโดยหาข้อมูลแบบฟอร์มต่างๆนะคะ การใช้สิทธิ์หรือแบบฟอร์มการยื่นเอกสารเนี่ย การใช้งานโดยค้นหาในเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ อาจจะเป็นการดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่ใช้ในการติดต่องานนะคะ หรือการใช้บริการผ่าน e-service ในการแจ้งขึ้นทะเบียน แจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ แจ้งเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ประกันตน หรือว่าการใช้บริการในเรื่องของการชำระเงินสมทบนะคะ โดยไม่ต้องมาชำระที่สำนักงานเลยสามารถผ่าน เอ่อ e-service ในระบบแจ้งเข้าแจ้งออกและตัดผ่านในระบบบัตรเดบิตบัตรเครดิตของท่านได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับท่านด้วยนะคะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆในการเดินทาง แล้วก็ลดไปลดการการใช้พลังงานหรือก็ลดเวลาที่ต้องเดินทางมาด้วยนะคะ ช่องทางที่สองนะคะ ติดต่อทางผ่านทางอีเมลนะคะ เอส เอส โอ ดอท พิษณุโลก สองห้าหกสาม แอท จีเมล ดอท คอม ช่องทางที่สามนะคะ ติดต่อผ่าน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สี่นะคะ ติดต่อผ่านโทรศัพท์นะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง ห้า สอง เก้า หก ศูนย์ หรือทางโทรสารนะคะ หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ หก หก เก้า สี่ นะคะ แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือนะคะ ของแต่ละงานนะคะ ติดต่อผ่านส่วนงานสิทธิประโยชน์นะคะ เบอร์โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ส่วนงานทะเบียนและประสานการแพทย์นะคะ โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ส่วนงานเงินสมทบและการตรวจสอบนะคะ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ห้า นะคะ ติดต่อโดยจัดส่งเอกสารนะคะ เช่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน แบบแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงนายจ้างนะคะ หรือเอกสารอื่นๆนะคะ สามารถกรอกเอกสาร ของท่านนะคะ พร้อมกรอกหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็รายรายละเอียดอื่นๆให้ครบนะคะ ในแบบฟอร์ม แล้วก็ส่งมาที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ศาลากลางจังหวัดชั้นสี่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก หกห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ วงเล็บมุมซองนะคะ ถึงเจ้าหน้าที่ ของสำนักงานประกันสังคมหรือส่วนงานส่วนฝ่ายนะคะ จะได้สะดวกในการติดต่อนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ของสำนักงานประกันสังคมอะจะมีเจ้าหน้าที่ในการให้บริการข้อมูลและก็อำนวยความสะดวกแก่นายจ้างสถานประกอบการผู้ประกันตนนะคะ ในการติดต่อผ่านช่องทางต่างๆข้างต้นนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักของการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ